อาการเมื่อยคอนะคะลามมาที่บ่าไล่มาที่สะบักปวดหลังมากๆนะคะปวดจนแบบว่าขาดสมาธิในการทำงานเลยนะคะบางทีเราก็นั่งน้ำตาซึมร้องไห้ที่โต๊ะทำงานนะคะเพราะว่าโคตรทรมานสุดๆเลยนะคะแล้วก็เสียสุขภาพจิตหนักมากค่ะหลังๆนะคะนิ้วมือนะคะชาแทบจะล็อกอีกค่ะและทั้งหมดนี้นะคะคือโรคออฟฟิศซินโดรมนะคะที่พิงค์นะคะเป็นเรื้อรังมานานค่ะคือพิงค์นะคะพยายามนะหาวิธีรักษานะคะไปร้านนวดก็แล้วนะคะเวลาเรานวดมันก็รู้สึกผ่อนคลายแหละก็รู้สึกดีขึ้นนะคะแล้วก็กินยาแก้ปวดพอเรากินมันก็รู้สึกว่าดีขึ้นเป็นครั้งคราวพอยาหมดฤทธิ์เท่านั้นแหละค่ะก็กลับมาปวดอีกวนๆเวียนๆซ้ำๆอยู่เงี้ยไม่หายขาดเลยค่ะเครียดมากเลยค่ะคือเรากินยาสะสมเยอะๆเราก็กลัวแบบว่ามันดื้อยาตับไตพังอีกโอ๊ยสารพัดเลยค่ะคือเครียดจนไม่รู้จะหาวิธีไหนรักษาแล้วค่ะยิ่งพิงค์นะคะเป็นคนที่ต้องทำงานนะคะกับหน้าจอคอมตลอดนะคะบางทีก็ทำงานจนลืมเวลานะคะรู้ตัวอีกทีนะคะปวดเกร็งจนลุกไม่ไหวค่ะต้องให้เพื่อนนะมากดกดกดให้ค่ะใครที่ชอบนั่งทำงานนานๆนะคะต้องระวังเป็นแบบพิงค์เลยนะคะมันทรมานมากๆเลยค่ะคุณจะเข้าใจคำว่าปวดเส้นเอ็นจนน้ำตาไหลมันเป็นยังไงค่ะจนพิงได้มาลองทานสมุนไพรจีนตัวนี้ค่ะนี่เลยค่ะเป็นยาเม็ดตาพระรามนะคะซึ่งตัวนี้นะคะเขาเป็นสมุนไพรนะคะสกัดจากธรรมชาติค่ะแล้วก็เขานะคะมีเลขทะเบียนยานะคะจดแจ้งอย่างถูกต้องเลยค่ะตัวนี้นะคะทานง่ายค่ะเขาเป็นเม็ดสีดำๆกลมๆแบบนี้นะคะก่อนหน้านี้นะคะคือปกติพิงค์คือไม่ชอบยาสมุนไพรเลยไม่ชอบกลิ่นของเขาแต่ตัวนี้นะคะรับรองว่าทานง่ายมากๆหอมกลิ่นสมุนไพรมากๆเลยค่ะพิงก็จะทานนะคะครั้งละ2เม็ดนะคะ หลังอาหารตอนเช้าและก็ตอนเย็นค่ะ หลังจากที่พิงค์นะคะทานยาสมุนไพรตัวนี้มาสักพักนะคะก็เริ่มสังเกตตัวเองแล้วว่าอาการปวดนะคะเริ่มดีขึ้นนะคะที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเส้นยืดเส้นตึงนะคะเวลาพิงค์นั่งทำงานนานๆนะคะอาการปวดนะคะก็ปวดน้อยลงค่ะไม่ต้องน้ำตาซึมเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะคือดีมากๆเลยค่ะแฮปปี้มากๆเลยค่ะแล้วก็อาการนิ้วชานะเริ่มดีขึ้นมากๆเลยค่ะคนที่ปวดแบบพิงค์นะคะน่าจะรู้ดีว่าออฟฟิศซินโดรมนะคะมันทรมานมากนะคะกับการใช้ชีวิตประจำวันค่ะตอนนี้นะคะสุขภาพจิตดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะตื่นเช้ามานะคะรู้สึกสดชื่นมากๆไม่เมื่อยล้าเหมือนเมื่อก่อนค่ะแนะนำคนวัยทำงานอย่างเรานะคะสาวๆออฟฟิศนะคะยิ่งพออายุเพิ่มมากขึ้นนะคะให้ใส่ใจสุขภาพค่ะลองยาเม็ดตาพระรามดูนะคะลองแล้วจะรู้ว่าดีจริงค่ะ